สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการผู้สันสร้างครับแล้ววันนี้ก็จะมาพาทัวร์เซิร์ฟอะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ออกครับ ก็นะครับก็หลายคนคงเข้าเซิร์ฟมาก็ทับ R E G I S T R นะครับแล้วก็ใส่รหัสอะไรก็ได้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรก็ได้แล้วแต่ครับสมมติผมสมมติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ พอใส่เสร็จแล้วครับก็กด enter มาครับแล้วก็เดินครับ ก็วิ่งวิ่งมาครับก็จะมี enchant ของครับก็ทีแรกครับมันก็จะแจกของไอ้นี้หมดเลยนะครับมันจะแจกของอันนี้หมดเลยครับแล้วก็ไปเจ้าเลเวลเป็น enchant ก็กดนี้ไปครับแล้วก็ แล้วก็เข้าไป enchant อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีของแจกด้วยนะครับชุดเกราะอะไรเดี๋ยวผมไม่ใส่นะครับ โอเคครับก็เดินมาครับ ก็ไปอันนี้ก็คือที่สร้างบ้านนะครับนี่ครับที่สร้างบ้านครับ มาสร้างกันได้นะครับ ก็ต้องซื้อ protect นะครับระวังเกียร์นะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ระวังนะครับอืมแล้วก็ผมก็ที่ถามว่าบ้านผมอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนเหมือนกันครับ มีผมผมไป ที พี เอ มาไปไปหาคนครับก็เลยครับ ก็ก็เลยได้ที่อยู่แล้ว ก็นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านของผมด้วยนะครับทับ ก็ ทับ home ครับก็วิธีจะ set home นะครับก็ทับ ก็ทับทีแรกครับทับ S E T H O M E set home นะปุ๊บ เอาผมไม่ใช่ผม set home ตรงนี้เลยเดี๋ยวแล้วก็ทับ ทับ H O M E home ครับปุ๊บก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าผม set home ตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะ ลงตรงนี้ปุ๊บก็เวลาทับ home ก็จะมาอยู่นะครับ หมายครับทับ home นี่แหละครับ ก็ ใครจะมาอยู่กับผมครับก็มาอยู่ได้ครับ เอ บี บี หกเจ็ดหกเจ็ดครับก็เดี๋ยวจะแชร์ protect ให้นะครับก็มาอยู่กันได้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ ขอมีเท่านี้นะครับแล้วก็เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครับยังไม่จบ <laughs> spawn ครับ spawn ทับ S P A W N นะครับก็จะมีให้หลายทางร้านค้าสนามเด็กเล่นก็จะมีอะไรอีกอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ตี monster ครับพอตีเสร็จ พอพอตีไปครับนี่ครับ อะไรเนี่ย ก่อนนี่ครับก็กดเปิดไปครับก็จะมี monster ครับไปกดปุ่มตรงนี้ครับ monster ก็จะเกิดออกมาครับแล้วก็กดตีตีป้ายนะครับมันก็จะมีอะไรของของเชี่ยวไปตี monster มาจะเป็น จะเป็นตาแมงมุมอันนี้นะครับแล้วก็เนื้อซอมบี้เน่าแล้วก็กระดูกก็ใยแมงมุมนะครับก็สามารถ ก็สามารถไปขายได้นะครับโดยการกดคลิกซ้ายนะครับก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ